หายเริ่มดับแล้ว สถานะนี้นะครับ
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยครับใช่ครับ
ก็จะสรุปไปตรงนี้แล้ว
อ่าสรุปไปแล้วศัพท์เดิมคือเป็นสิกขานะครับสิกขาบวกอาเป็นสีนะครับกลายเป็นสิกขา แต่คราวนี้รูปวิเคราะห์ของเขาคืออะไรครับรูปวิเคราะห์เขาคือกัมมวาจก กัมมสานะ นี่ก็คืออะไรอย่างนะ ยาธรรมชาติอันว่าธรรมชาติใด บุคเลนะอันบุคคล สิกขิยติย่อมศึกษา อีติเพราะเหตุนั้น ธรรมชาติธรรมชาตินั้น ชื่อว่า สานั้นชื่อว่าสิกขาชื่อว่าสิกขา ธรรมชาติอันบุคคลศึกษา อันบุคคลศึกษาสิกขาจึงแปลว่าอันศึกษาธรรมชาติอันบุคคลศึกษา อันนี้อย่างที่หนึ่งนะอย่างที่หนึ่งนะ รูปวิเคราะห์อีกตัวหนึ่งของสิกขานะครับ ภาวะรูปเป็นภาวะรูปสิกขานัง สิกขา อันว่าความศึกษาชื่อว่าอันว่าสิกขา เขาแปลทับศัพท์นะครับ ถ้าไม่แปลทับศัพท์มันจะแปลเหมือนเดิมเลยอันว่าการศึกษาชื่อว่าอันว่าการศึกษา อ่า ในส่วนสิกขาตัวนี้ถ้าเราจะแปลจะแปลว่าการศึกษาก็ได้สิกขาแปลว่าการศึกษา อันแรกที่นะ ยาธรรมชาติอันนี้จะหมายถึงอาจจะหมายถึงวิชานะ วิชาที่เราเรียนรู้กันเราเรียกว่าสิกขา แต่ว่าการเรียนรู้การเรียนรู้ เรียกว่าสิกขา สิกขาจึงมีสองความหมาย อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อมาครับ ผมเอาตัวอย่างคำว่านี้ภาพในความนำไปมาให้ประกอบให้ดูนะ นี้ธาตุในความนำไปวิบวกนี้นะครับ วิวิเศษแจ้งต่างมีนำไปนะครับเมื่อวิบวกมีแล้วจะแปลว่านำไปวิเศษจะแปลอีกความหมายคือว่าแนะนำ วินีธาตุนะครับบวกอะวิบวกนีแยกสระอีนอนหนูกลับกลายเป็นนอนหนูสระอีนะครับ นะครับ e บวก r เป็น a e บวก r เป็น a นะครับ E บวก R เป็น A นะยังรักษารูปไว้ A แปลงเป็นอายะ อันนี้ผมให้ให้เห็นการหลักการแปลงอาก่อนนะ การพื้นด้วยอาปัจจัย ถ้าพยางค์เดียว อูอูเป็นโอ โอเป็นอวะ อี อีเป็น เอ เอเป็นอายะได้นะครับ แปลงได้สามสามชั้น ถ้าหลายพยางค์ต้นธาตุเป็นอุพฤกอุเป็นโอได้ต้นธาตุเป็นเอพฤกอีเป็นเอได้ ต้นธาตุเป็นอาไม่ต้องพลึก มีธาตุเป็นธาตุกี่พยางค์ธาตุพยางค์เดียว ธาตุเป็นพยางค์เดียวนะครับ มีธาตุเป็นธาตุที่มีพยางค์เดียว มี เมื่อมีธาตุเป็นพยางค์เดียวก็จะอยู่ตามกรอบข้างบนนะครับกรอบข้างบนทางขวามือในคีฟน่าจะเห็นอยู่ใช่ไหมท่านโตเห็นไหม อ่าที่อธิบายไปแล้วนะครับ E บวก R จึงเป็น A แล้วสามารถเอา A เป็นอายะได้ A เป็นอายะก็จะกลายเป็นบรรทัดนี้ วิบวกนยะอะนะบวกอายะกลายเป็นนยะนะครับนยะ นยะนอนหนูนะ ประกอบกลายเป็นวินยะวินยะบวกสิบเป็นวินโย วินโยคือ วินัยครับวินัย คราวนี้เรารู้แล้วครับวินัยมาจากปัจจัยคืออปัจจัยในนามกิจ แต่รูปวิเคราะห์เขาคืออะไรครับเขามาจากนี่นะครับต่อมาอันนี้เรียกว่าเป็น วิเนติเตนะติวินโย เตนะตัวนี้เป็น เอ่อเป็นสรรพนามนะครับเราจะเอาฝั่งนี้ไปประกอบเป็นฝั่งขวาเมื่อสรรพนามสรรพนามอยู่ซ้ายเนี่ยจะบ่งถึงตัวเนี้ย ว่าเอาตัวเนี้ยให้มากลายเป็นวินัยนะ มันจะกลายเป็นเตนะ อันนี้เราจะเป็นกัตตุสานะนะครับกัตตุรูปข้างหน้าเป็นกัตตุรูปนะเราดูมันอยู่อีกชีทหน้าหนึ่งนะ นี่ รูปวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับที่มาแล้วของกรณสานะ รูปวิเคราะห์ของเขาก็คือเราจะต้องแยกสรรพนามหาศัพท์เดิมเขามา ศัพท์เดิมเขาก็คืออุบายอุบาย บัณฑิต โยกเข้ามาครับโยกเข้ามารับให้ได้พอไม่มีประธานขึ้นมาเราก็เริ่มโยกประธานมารับ บัณฑิตโตอันว่าบัณฑิต วิเนติย่อมแนะนำเตนะอุปายเยนะด้วยอุบายนั้น เหติเพราะเหตุนั้นอุบายนั้น เพราะเหตุนั้นอุบายโยอันว่าอุบายนั้นเพราะว่าอุบายโสนั้น วินโยชื่อว่า วินัยชื่อว่า อันบัณฑิตพึงแนะนำอันบัณฑิตพึงแนะนำอันบัณฑิตแนะนำนะครับปกติไม่มีคำว่าพึงอันบัณฑิตแนะนำ ไม่ใช่ดิ ชื่อว่า เครื่อง เป็นเครื่องอันบัณฑิตพึงแนะนำเออมีคำว่าเป็นเครื่องด้วยครับเติมเข้าไปให้ด้วยผมด้วย เป็นเครื่องอันบัณฑิตพึงแนะนำ เป็นเครื่องอันบัณฑิตพึงแนะนำเป็นวิเศษณะของอุบาย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บนึงนะแป๊บนึงผม ผมสับสนไม่ใช่สับสนหรอก มันก๊อปปี้วางก๊อปปี้วางจนมั่ว เป็นเครื่องแนะนำของบัณฑิต นะครับเขียนตามนี้ครับอุบายนั้นชื่อว่าเป็นเครื่องแนะนำ แล้วก็วงเล็บไปของบัณฑิต อุบายนั้นชื่อว่าเป็นเครื่องแนะนำของบัณฑิต แก้ด้วยนะครับเพื่อนโตแก้ให้ด้วย แก้เลยแก้เลย อุบายนั้นชื่อว่าเป็นเครื่องแนะนำของบัณฑิต วินัย หมายถึงว่าวินัยที่เราใช้กันครับที่เราเรียกว่าวินัยนะเป็นเครื่องแนะนำของบัณฑิตบัณฑิตคือใคร ไม่ใช่ ใช่ผู้รู้ บัณฑิตคือพระพุทธเจ้า ธรรมวินัยไง
เรื่องนั้นเลยนะ
แต่ถามว่าผู้รู้ก็ถูกครับเพราะว่าวินัยเราไม่ได้ใช้เฉพาะพระพุทธเจ้า เราใช้ใน หลายๆส่วนอย่างเช่นวินัยของทหารอย่างเงี้ย วินัยจึงเป็นอะไรวินัยเป็นเครื่องมือในการใช้แนะนำในการสอน วินัยวินัยในภาษาบาลีไม่ได้แปลว่าข้อบังคับ ไม่แปลไม่ได้แปลว่ากฎ แต่ว่าเป็นเครื่องแนะนำ เป็นเครื่องที่ใช้แนะนำใช้นำทาง เมื่อนำทางผิดก็จึงมีบทลงโทษเพื่อให้สามารถเรียนรู้ได้ถูกต้องยิ่งขึ้น จึงเป็นข้อที่ข้อวินัย วันนี้เท่านี้ดีกว่าครับ คำถามครับมีใครมีคำถามบ้าง
เอ่ออาคมคืออะไรครับอาจารย์ครับ
อาคมคือการใส่อักขระลงไป ได้เลย ตัวอย่างเช่น อ่าเนี่ยอีตัวนี้เราว่าอีอาคม อีอาคมสีขาวบวกยะใส่อีเพราะว่าเห็นไหมครับว่า มันมีแค่อ่า มันมีแค่ปัจจัยคือยะแล้วเขาก็ใส่เสริมเข้ามาเป็นอี อีอย่างเงี้ยเรียกว่าอาคม หรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนหน่อยชัดเจนหน่อยที่เราเมื่อกี้คุยกันก็คือ กาลิยังกาลิยัง คาริอย่างเห็นไหมเนี่ยอีอาคมตัวนี้ใช่ไหมครับก็คือ อีเนี่ยปัจจัยของเขาคือมันมีแค่นะนัยยะใช่ไหมครับ เห็นมันมีแค่นัยยะใช่ไหมอันนี้มันมาจากถ้าทั้งสองพยางค์ลบนะแล้วคงยาไว้จริงๆนี้มันคือมาจากธาตุคือเอ่อปัจจัยคือนัยยะใช่ไหมครับ มันคือปัจจัยคือนัยยะ ไม่มีอีไม่เกี่ยวข้องกับอีเลย อ่าแล้วก็เอาอีมาวางไว้ เราเรียกว่าอีอาคม
คือมันไปลงไปได้เลย
ลงไปได้เลยใช่ พยัญชนะอาคมมีกี่ตัว โยมทนตัดละละ
โยนวละแปดวะ
เออนั่นน่ะโยมทนตัดละละ นี่คือพยัญชนะอาคม อยู่ในเรื่องสนธิครับ
อย่าวิ่งมาทางนี้นะ
ไปอีกแล้ว
คน
ลืมหมดเลย
เรา
ลงหม้อแค่ไม่กี่วันไปหมดเลยอ่ะ
ดีเนาะ
แต่ต้องท่องโยมทนตัดละละเหตุผลทำไมถึงต้องท่องท่องท่องพยัญชนะอาคมรู้ไหมเหตุผลเพราะอะไร
ลงอาคม
เออทำไมต้องท่องด้วยมันใช้อะไรในการแปล ใช้ยังไงในการแปล โยมทนตัดละละเนี่ยใช้ยังไงในการแปล คุณเน้นดูออกไหมว่าทำไมเราต้องท่อง
ไม่ใช่ลงอาคมไง
เออทำไมทำไมเราถึงต้องท่องอาคมตัวเนี้ยมันใช้ยังไงเวลาเราไปแปลหนังสือ ใช้ยังไง
ไม่เป็นคำที่มา
ไม่ใช่ คือถ้าเห็นอักขระแปดตัวนี้เนี่ยเราแปลหนังสือไม่ได้ให้เราลบมันทิ้งได้เลยเราอาจจะเจอภาพที่แท้จริง คือภาษาบาลีมันเกิดจากการประกอบคำใช่ไหมอ่ะแล้วเวลาเราแปลไม่ได้อย่างเช่น คำว่า ไอ้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวต้องหาที่ว่างๆ คุย โย เจติอย่างเงี้ยเห็นไหมครับคุยโยเชติ คือพอเราแปลไปปุ๊บเราแปล โยชะเรารู้ว่ามันมาจากโยชาธาตุ โยชาธาตุในการประกอบนะ แล้วอุยมันมาจากไหนวะอุยหาไม่เจออุยมันคืออะไร
มันคืออาคมที่มันลงได้เลย
ลงยาก
มันลงยะอาคมเข้ามา
ลงยาก
เออมันลงยะอาคมแต่ว่าถ้าเกิดเราจำโยมตนตัดละไม่ได้ใช่ไหมครับว่ามันเป็นพยะอาคมเราก็จะต้องไปหาคำรุ่นนี้อุยยะแปลว่าอะไรไปเปิดหนังสือหาอุยยะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเพราะมันไม่มี
จะได้แล้ว
ใช่ครับมันจึงมาจากแค่อุ อุบทหน้ากับโย โยชติแค่นั้นเอง ปโยเชติ
ประมาณ
ดังนั้นไอ้ที่เราต้องท่องโยมตนแต่ละละไว้เนี่ยเพราะว่าเวลาไปแปลหนังสือแล้วเราหาเขาไม่ได้ถ้ามันอยู่ในอักขระแปดตัวนี้ลบมันทิ้งไปปุ๊บเราก็เห็นคำที่ชัดเจนขึ้น
จัดโอ
ตัดมันออกทิ้งซะถ้าเราไม่ตัดออกเราจะหาไม่ได้ไงว่ามันมาจากมาจากอักขระอะไรบ้างที่แปลได้ ลบออกแล้วปุ๊บลบออกปุ๊บรู้แล้วอู อูแปลว่า ถึงนอก ยูชธาตุอันนี้รู้กันอยู่แล้วครับแปลว่าประกอบ บวกกับนับบวกกับเนปัจจัย บวกกับติอันนี้อยู่ในเรื่องอักขยะ เห็นไหมครับเราก็จะรู้แล้วเราพอเรารู้แบบนี้เราก็แปลได้แล้ว เวเจสิแปลว่า ประกอบขึ้น ประกอบขึ้นประกอบออกปลูกขึ้นนอก ขึ้นนอกประกอบนอกคือ ให้เขาไปอยู่นอกเราคือไปส่ง คือโยเชซีไปส่ง แปลว่าไปส่ง อ่ะโอเคครับวันนี้ไม่มีคำถามเลยแล้วมั้งมีคำถามอะไรไหม มีอะไรงงๆไหมท่านมงคลท่านท่านโต เยอะเหรอ
ยิ้มหวานแล้วอ่ะแกยิ้มหวานครับแกบอก
เยอะแล้ว
หมูอีกแล้วอ่ะ
ลืมไปแล้ว แต่เดี๋ยวต้องไปทวนนี่ของท่านโตถ้าให้ดีคือมันก็ต้องทวนทั้งหมดนะนะ
พอมันได้ตัวที่แกฝึกให้มันก็ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำมาซ้ำไป
ใช่ครับซ้ำไปซ้ำมาแต่ว่าที่ผมยกตัวอย่างอ่ะกับตัวโจกับมันจะซ้ำเยอะ กัมมะมันมีตัวอย่างไม่เยอะกาลนะมีแค่ตัวอย่างเดียว คราวนี้ถ้าจะปวดหัวก็จะอยู่ที่กาลนะภาวะ อ่าตัวอื่นอีกอะตัวหลังๆตัวหลังๆ
นาอีน่าแต่เวทยุ
ไม่ไม่ไม่ใช่นั่นดิไอเนี่ยสาธนะ รูปวิเคราะห์ของสาธนะเนี่ย มันมีทริคอยู่มันมีทริคอยู่ครับ คือกาลนะเนี่ยเวลารูปวิเคราะห์นั่นแหละนะมันต้องประกอบด้วยตติยวิภัตติ เตนะคือเป็นตติยวิภัตติ ด้วย พอด้วยมันไงจะกลายเป็นเป็นเครื่องมือ ด้วยมันจึงกลายเป็นเครื่องมือไง ฉันกินข้าวด้วยช้อนช้อนเป็นเครื่องมือกินใช่ไหม ฉันกินข้าวด้วยช้อนแต่ว่าช้อนนั่นน่ะเป็นเครื่องมือที่ใช้กิน นั่นน่ะคำว่าด้วยตรงนั้นมันจึงกลายเป็นกาลนะสาธนะ
อืม
ง่ายง่ายไหม
นี่
ง่าย
นี่พอรู้เรื่อง
พอได้พอได้ พอได้อยู่